นายพัฒพงษ์เรืองเครืออายุ หกสิบหก ปี ตาขวาบอด เป็นโรคความดันสูง อยู่กินกับนางบรมสอนเพ็ง อายุ ห้าสิบเก้า ปี ภรรยาที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ อาศัยอยู่ในห้องเช่าภายในซอยประเสริฐอิสลาม ยี่สิบห้า ตำบลบางตลาด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี จากที่ก่อนหน้านี้ ตาพัฒพงษ์เคยขับรถแท็กซี่เลี้ยงครอบครัว แต่ตอนนี้ต้องหยุดวิ่ง เพราะไม่มีลูกค้า หาเงินได้ไม่พอจ่ายค่าเช่ารถ ส่วนยายบรมต้องหยุดเก็บขายของเก่า เพราะเพื่อนบ้านเป็นห่วง กลัวจะไปติดเชื้อโควิด ทั้งสองต้องอดมื้อกินมื้อ บางวันเพื่อนบ้านก็แบ่งปันของกินให้ ไม่งั้นต้องกินข้าวคลุกเกลือประทังชีวิต วันหนึ่งเจ้าของห้องเช่า มาขอให้สองตายายย้ายออกไป เนื่องจากค้างค่าเช่าห้อง และค่าน้ำค่าไฟมาเจ็ดเดือน ซึ่งผ่อนผันให้มานานแล้ว ตายายได้แต่ยกมือไหว้ ขอความเห็นใจและโอกาส หลังนักข่าวทราบเรื่องชีวิตสุดรันทดของสองตายาย จึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่ห้องเช่า หวังเป็นสื่อกลางหาทางช่วยเหลือ กระทั่งได้พบตาพัฒพงษ์และยายบรม ซึ่งกำลังนั่งน้ำตาคลอ หมดอาลัยตายอยากในชีวิต ตาพัฒพงษ์เผยว่า ตอนนี้กำลังจะไม่มีที่อยู่แล้ว ซึ่งยังไม่รู้ชีวิตวันพรุ่งนี้จะไปอย่างไรต่อ ตอนนี้เราสองคนมีเงินติดกระเป๋าเพียงสิบบาท ทุกวันนี้กินข้าวคลุกเกลือมา สองถึงสาม เดือนแล้ว บางทีมีเพื่อนข้างห้องนำข้าวปลามาให้กินบ้าง ชีวิตตอนนี้ลำบากมาก อยากได้ของกินของใช้มาประทังชีวิต
ผมขับแท็กซี่มาตั้งแต่ปีสองห้าสองหก
ครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว ตาผมเนี่ยข้างนี้บอดเพราะโดนโดนสายยางยืดๆมันทิ่มตาบอดผ่าตัดสี่เที่ยวที่โรงพยาบาลกรมชลประทานปากเกร็ดสี่เที่ยว
โดนโดนอะไรอะครับผมสายยางจากไหนอะครับ
ไอ้ผมขับแท็กซี่ใช่ไหมรับรับผู้โดยสารที่
ครับ
ที่ดอนเมืองเสร็จแล้วผู้หญิงสองคนต่างชาติผู้ชายสองคนต่างชาติเขาก็มาเต็มรถแล้วก็กระเป๋าเดินทางก็มีสองใบก็ไปใส่ไว้ท้ายรถมันก็จะพอเหยอะพอเหยอะก็เอาสายยางยืดๆที่รัดมอเตอร์ไซค์ที่มีที่เกี่ยวเงี้ยนะ ก็ไปเกี่ยวเกี่ยวก็เกี่ยวกันชนแล้วมาเกี่ยวเสาอากาศแล้วมาเกี่ยวกันชนคราวนี้ไอ้ไอ้เนี่ยมันมาสภาพไม่ดีมันอ้าออกอ้าออกเป๊ะเข้าตาผมเลย
พี่แล้วทำไมไม่ถึงไม่ขับแท็กซี่ต่อเราไม่มีค่าเช่าใช่ไหม
มันไม่มีผู้โดยสารด้วย
อ๋อผู้โดยสารไม่มีด้วย
คือคือค่าเช่าตอนนี้
ครับ
จากจากแปดร้อยตอนนี้เขาลดเหลือสามร้อย
อืม
สามร้อยจริงแต่ต้องขับตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงกลางคืนตีสี่ถึงกลางคืนเนี่ยควงให้ควงอ่ะ
อืม อืม
สามร้อยแต่นี้เราตามันบอดไงขับ
อืม
ขับเช้าขับตาที่มืดๆเนี่ยมองไม่เห็นสามร้อยนี่มาหาไม่ได้เลย เพราะว่าค่าก๊าซเราต้องเติมอย่างน้อยสี่ร้อยต่อกะนะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเนี่ยบางทีมันไม่ได้ตังค์เลยแล้วเถ้าแก่ก็เขาจะเช็คมิเตอร์ได้ว่าวันนี้เราจะยอดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่วิ่งไปนี่กี่ร้อยโลเขาจะเช็คหมด
ครับ
เราไปโกหกเขาก็ไม่ได้จะติดไว้ให้ลูกเมียกินก็ไม่ได้ติดก็เช่าปุ๊บ พรุ่งนี้มันหยุดไปเลยไม่ต้องมาขับ
ขณะที่ยายบรมเล่าว่าช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่ตนกำลังออกหาเก็บขยะประสบอุบัติเหตุรถเข็นของเก่า กระแทกหน้าอก ทำให้แน่นหน้าอกจนหมดสติ มีคนพาไปส่งโรงพยาบาล โดยแพทย์วินิจฉัยว่ามีอาการน้ำท่วมปอด จึงปั๊มหัวใจถึงสามครั้ง ฟื้นขึ้นมา ใช้เวลาพักรักษาตัวอยู่นานนับสิบวัน ก็มีตาพัตพงศ์คอยดูแล เพราะไม่อยากให้ตนเป็นอะไร ถึงจะยากดีมีจน ก็อยากให้อยู่เป็นเพื่อนกัน หลังผู้สื่อข่าวนำเสนอตีแผ่เรื่องราวชีวิตสุดรันทดของตาพัตพงศ์และยายบรมที่ต้องกินข้าวคลุกเกลือ และกำลังจะถูกขับไล่ออกจากห้องเช่า ไร้ที่ซุกหัวนอน มีผู้ใจบุญสงสารบริจาคเงินเข้าบัญชี ให้ความช่วยเหลือจำนวนมากเพียงข้ามคืน ตาพัตพงศ์กับยายบรมได้มีชีวิตใหม่ เพราะมีคนใจบุญรวมบริจาคช่วยเหลือรวมเป็นเงินกว่าหนึ่งล้านบาท ต่อมานางสุธารัตน์อรุณบรรเจิดกุล รองปลัดเทศบาลนครปากเกร็ด พร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาล ได้เดินทางมาที่บ้านเช่าของตาพัตพงศ์กับยายบรม นำข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้ และให้การช่วยเหลือเบื้องต้น ด้านเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรี ได้นำข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้สองตายาย เพื่อช่วยเหลือเบื้องต้น และสอบถามข้อมูล เพื่อจะนำเสนอที่ประชุมพิจารณาช่วยเหลือต่อไป
ทุกท่านจะช่วยเหลือทุกหลายขอระงับการช่วยเหลือได้แล้วครับตอนนี้ผมพอพอใช้จ่ายพอค่าเช่าบ้านพอค่าน้ำไฟแล้ว
อ่า ครับ
มีอาหารการกินเยอะแล้วครับ
ครับ
ขอขอบคุณขอไม่ไม่ต้องไม่ต้องโอนมาไม่ต้องช่วยเหลือนะครับตอนนี้พอแล้วครับขอบพระคุณมาก
ก็คือระงับการช่วยเหลือได้เลยนะครับ
ครับขอบพระคุณทุกคนที่มีเมตตากรุณาสงสารช่วย
ขอบคุณมากค่ะ
ช่วยผมมีรายได้มีเงินจ่ายค่าบ้านจ่ายค่าเช่าบ้านเขาไปแล้วเก้าพันกว่าบาทจ่ายแล้วน้ำไฟจ่ายแล้วครับ
ช่วยเหลือคนอื่นบ้างเหอะ
ครับ
ครับตอนนี้ขอกราบขอบคุณเงินพอแล้วครับขอบพระคุณ
พอแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ ขอยุติการช่วยเหลือได้แล้วครับเอาเอาไปแบ่งปันให้คนอื่นที่ตกยากมากกว่าผมอีกนะครับคนอื่นที่ลำบากกว่าผมยังมีอีกเยอะครับ
คน คนลำบากกับยายก็เยอะ
ครับ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเงินมีเงินเท่านี้แหละครับขอบคุณช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปนะครับสงสารผู้ผู้ตกทุกข์ได้ยากต่อไปนะครับขอบคุณครับ